รุ่นใหม่ค่ะ 4 ล้อเป็น 4 ที่นั่งนะคะ เปิดประตู ปึ๊บนะคะ ข้างในอันนี้จะเป็นเบาะเป็นพวงมาลัยซ้าย เบาะหน้านั่งได้2เบาะหลังนั่งได้2ค่ะ ปิดประตูขยับ คือขึ้นจากซ้ายจากขวาก็ได้ค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย อันนี้คือ feel รถยนต์เลย แล้วก็มีกระจกเลื่อนได้นะคะ เลื่อนขึ้นลงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะคะ ขึ้นเลื่อนลงได้ค่ะ ทีนี้สตาร์ทรถนะคะ เสียงนี้เอาออกได้นะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอนะคะ ก็จะมีบอกปริมาณแบตนะคะ ก็จะมี ตัวนี้เป็น USB SD card นะคะ ก็มีฟังเพลงฟังวิทยุอะไรตรงนี้มีครบหมดนะคะ ตัวจริงมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะคะ กล้องมัน ก็ปิด ได้หมด ค่ะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นที่ปัดน้ำฝน อ๋อ ตัวนี้เป็นพัดลม นะคะ เป็นพัดลม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นก็มีครบหมด ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำนะคะ ก็จะมีโชว์ที่หน้าจอด้วยนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มีไฟสูงไฟต่ำ ก็ที่ปัดน้ำฝนอยู่ฝั่งนี้นะคะ เหมือนรถยนต์เลย จะได้เห็นชัดๆ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็มี น้ำฝนมีอะไรครบหมดนะคะ มีแตรนะคะมีเบรกคันเร่งนะคะที่เท้า ตัวนี้พัดลม มี2ตัวนะคะ แล้วก็มีไฟกลางให้นะคะ อันนี้ก็ดูภายในนี่นั่งแม่ค้าหนัก70นะคะ สูง163ก็ยังเหลือที่นั่งนะคะ ไปรับส่งลูกๆที่โรงเรียนใกล้ๆอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ ราคา 89,000 จัดส่งฟรี นะคะ 89,000 จัดส่งฟรี ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ชาร์จไฟบ้านทั่วไปปลั๊กพ่วงอะไรได้หมดนะคะ แล้วก็มีล็อกมีอะไรครบหมด นะคะ ที่ข้างหลังกว้างนะคะ เดี๋ยวพาไปนั่งดูข้างหลัง ชุบ ลงซ้ายลงขวาก็ได้ ข้อดีมันตรงนี้ไม่ต้องติดคอนโซลนะคะ อ๋อตัวนี้เขาต่อแบต ก็ช่างหนีบสายไปเลยเนาะ โอเค นี่ อันนี้คือมันกว้างมากอะลูกค้ากว้างมากกว้างเลยอะแบบเนี่ยสูง160แล้วนี่ก็มีของวางข้างหน้าอีก แล้วก็หนัก70แล้วก็คือเหลือที่แบบเนี่ยดูดิ เหลือที่แบบช่วงมือเลยอะ เหลือที่ช่วงมือข้างหน้าช่วงมือคือแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม กว้างนะช่วงมือหนึ่งอะนะคะ ถือว่ากว้างเลยไม่อึดอัดด้วยนะคะไม่อึดอัดเพราะว่ากระจก เปิดได้นะคะ กระจกเปิดได้ นี่ค่ะด้านนอกประตูหลังนะคะ คือกว้างเปิดแบบ เอาของขึ้น นะคะวางของหรืออะไรได้คือกว้างเลยความกว้าง อันนี้เทียบกับขาขึ้นไป ขึ้นนั่งก็สะดวก อันนี้ติดกล่องแบตเตอรี่ ขึ้นนั่ง ก็สะดวกคือ ให้แบตเตอรี่ลูกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยลูกใหญ่อันนี้คือสำหรับเตรียมแพ็คลงรถ แล้วเราลองไปขับกัน อันนี้ไปขับกันนะคะ เราจะไป อันนี้จะเป็นเบรกคล้ายๆเบรกมือนะคะกด ครั้งนี้จะเด้งขึ้นมา ขออภัยไม่โฟกัส เวลาจะล็อกก็กดปุ๊บแล้วก็ยกคันโยกไปนะคะเราไม่เห็น เวลาจะล็อกนะคะ กดเบรกแล้วก็ดันลงไปปุ๊บมันก็จะเข้าเขี้ยวแล้วก็ล็อกนะคะเหมือนสไตล์เบรกมือ บิดกุญแจนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น เกียร์แบบหมุนนะคะ R D นะคะ R D เดินหน้าถอยหลังนะคะ ถอยหลังจะมีเสียงนะคะ เดินหน้าจะไม่มีเสียงนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็เหยียบคันเร่งได้เลยค่ะเหยียบคันเร่ง ก็จะไป วงเลี้ยวคือเหมือนรถยนต์เลยนะคะ วงเลี้ยวเหมือนรถยนต์เลยปุ๊บเดี๋ยวจะลองลงข้างนอก ก็คือเหมือน skill การขับรถยนต์ทั่วไปอะค่ะ ไปใช้งานในบ้านนะคะรับส่งลูกไปตลาดก็คือไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝน เนี่ยค่ะ แบบนี้ เหมือนเราขับรถยนต์เลย นะคะรถเยอะอาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เยอะ คือข้อดีของรถไฟฟ้าค่ะ ไม่ว่ามันจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ คันเร่งนะคะ หรือการเรียกกำลังของมอเตอร์ มันจะได้ในทันที จะได้ในทันที จะไม่เหมือนรถเครื่องยนต์ที่ต้องรอรอบ อันนี้ก็คือก็ skill การขับเหมือนรถยนต์ทั่วไปเลย ที่ได้ยินเสียงนี้คือเป็นเสียงมอเตอร์นะคะ มันไม่มีเสียงเครื่องยนต์จนแบบมันเงียบทำให้เราได้ยินเสียงมอเตอร์ ลมก็เข้านะคะ เข้าทางข้างบน ข้างบนเป็นตัวดักลมด้วย ความเร็วนี่ขึ้น ตอนนี้คือยังไม่สุดนะคะ ยิ่งทางตรงเรื่อยๆนะคะ ความเร็วมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือมันสุดได้แค่นี้ <laughs> มันจะสุดทางแล้ว คิดว่าน่าจะได้ประมาณสัก60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ตามปริมาณแบตที่ทางร้านให้ไปจะใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะคะ เริ่มเตรียมตัวเลี้ยวกลับนะคะ การเลี้ยวก็เหมือนรถยนต์ทั่วไปค่ะ แล้วเกียร์ใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีเสียง นะคะ ก็เป็น skill คือคันเล็กกระทัดรัดกับง่ายนะคะ วนกลับอีกรอบ ก็คือเหมือนการขับรถยนต์เลยรถเหมือน ขับรถยนต์คันหนึ่งเลย คือใช้งานไปตลาดซื้อของรับส่งนักเรียนนะคะ ผู้โดยสารได้ทั้งหมด4คน ถือว่าคุ้ม เพราะเราซื้อมอเตอร์ไซค์ ก็นั่งกันได้แค่ เบียดเบียดเลยก็3คน ถ้าแบบตัวโตๆหน่อย เด็กโตผู้ปกครอง2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องไปเสี่ยงกับฝนตก แดดออกนะคะ อันนี้คือมันก็ดีในระดับหนึ่งเลยที่จะช่วยในเรื่องของ กันแดดกันฝนนะคะ แล้วก็ข้อดีของรถไฟฟ้าคือเราไปปรับแต่งเพิ่ม entertainment อะไรในรถอะไรอย่างเงี้ยเราทำได้หมดจะจริงๆจะติดแอร์เพิ่มก็ได้ แต่คิดว่า ราคามันก็จะเพิ่มไปอีกปริมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องเพิ่มแบตด้วยนะคะ ถึงจะเพียงพอต่อการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ฉะนั้นก็นี่นะคะก็เป็นการลองภายในคร่าวๆนะคะ การทักษะการขับขี่ให้ดูว่าพอเข้ามาอยู่เป็นพวงมาลัยซ้ายแล้วความรู้สึกก็คือเหมือนรถยนต์เลยนะคะ ไม่ได้มีความรู้สึกแตกต่างเรื่องพวงมาลัยขวาหรือซ้าย ก็แค่มีความรู้ในเรื่องพื้นฐานของรถยนต์นิดนึงในเรื่องของกฎจราจรการใช้งานก็แค่นั้นเลยนะคะจริงไฟเลี้ยวใช้งานได้นะคะ เหมือนรถยนต์คันหนึ่งเลยค่ะ ในราคา 89,000 จัดส่งฟรีนะคะ จ่ายปลายทางได้ไม่ต้องมัดจำรถสไลด์ฉ่ำๆไปส่งของขวัญถึงบ้านเลยค่ะ